เฮ็ดอีหยังมา ไปเฮ็ดอีหยังมา เบิ่งสภาพด้วยไปเฮ็ดหยังมารับสารภาพมาโดยเดีย ไปทำอะไรมาบ่ต้องหนีเลยมาเนี่ย บ่ต้องหนีเลยไปเฮ็ดหยังมาบ่อ้วมเลยเอ้ยบ่อ้วมบ่อ้วม บ่อ้วมบ่อ้วมบ่อ้วมไปทำอะไรมา โอ้ย เอามาให้เยี่ยวมาให้ขี้นะเนี่ย <laughs> เอาใหญ่เลย โอ้ย นอเฮอ เงืดหลาย โมโม่เป็นไรเนี่ย ขุดใหญ่เลยนะเองอ่ะ เมิดสภาพอาบน้ำเมิดมือเลยที่นี่ บ่ต้องเออเลย เงืดหลายหนูทำอะไรเนี่ย ม่วนบ่ โอ้ย เอาละทีนี้อะตามสบายลูก ตามสบายเลย ยายซี่อย่ามากวนได้ ข่อยจะนอน เจ้ามีหน้าที่เฮ็ดงานเฮ็ดงานไป โหว่า มันเมื่อยเล่นหลายๆมันเมื่อยเล่นทรายหลายมันก็เมื่อย เฮ้ย จะสร้างค่ะพี่น้องเลย โอโมเป็นหมาจรนะคะ ยายซีไปเอามาเลี้ยงนะคะเนื่องจากใต้แต่โลกกันเมื่อเป็นงานในการหวะ เอามาเลี้ยงแล้วก็เอามาแอบใต้โลกเป็นมาเนี่ย เอ๊ยายขี้เนี่ย กวนกวนอย่ามาจนอย่ามาทำไมไอ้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  ไอ้ ไม่เห็นอย่างอยู่ในใต้เตียงซาเนี่ย กวนกวนเสียงลายยอสามลายยออย่ามากวน แอบตายแต่โลกกันเมื่อ ว่าบ่ได้ได้เจ้าเนี่ยยายจี้ โมครับอย่าไม่ยองอย่าไม่ยองอยู่ในหลอกส่วนตัวอย่า เดี๋ยวคำคอยจะไปเที่ยวเจ้าอย่าไม่ยอง โมจะไปไหมเนี่ย มาไม่เชิญนะไม่เชิญดอกจะกัดกระดาษทิชชู่ เสือมาหลายๆได้กระดาษทิชชู่เสียมาเล่น ไปไหม บ่เชิญบ่เชิญ ไปรอจะไปคนเดียวโลด มัว บ่เชิญดอกบ่เชิญจะกัดกระดาษทิชชู่เล่น ไม่จากม้วนกับสิกัดให้มันมัด อย่ามากวน ทำแล้วกินแล้วก็นอน นอนแล้วก็ขี่ขี่แล้วก็นอน อย่ามากวนอย่ามากวนมีหน้าที่เลี้ยงเลี้ยงเข้าไปรอด นอนดีกว่า นอนดีกว่าบ่ไปใช้หรอก อยู่ที่บ้านหลายกระเบือ เดี๋ยวคำๆไปเดินเล่นเนาะ ไปไหมโม่ จะไปปะเนี่ย ไปยอเฝ้าอย่างไรให้พี่ รอตัวแต่กันมือนี่มัดมือ ไว้ใจแต่คอย ไปไหมอย่ามองหน้าเด้ออย่ามองหน้า มองแน่มองคนผู้ให้มองแน่